แจกสูตรม็อกเทลกาแฟจากร้าน Street Corner เอาละครับเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากการสไลด์มะนาว 2 ชิ้นนะครับ จากนั้นให้ทำเป็น lemon peel ครับ เป็นผิวเลมอน 1 ชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เตรียมกาแฟเลยครับ กด สกัดให้ได้เป็น 2ช็อตแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ใส่ไซรัปยูสุลงไป 10 ml แล้วก็ต่อด้วยไซรัปพีชอีก 10 ml ครับผม เติมโซดาประมาณ 60 ml ครับ โยนเลมอนลงไป 1 ชิ้น คนให้เข้ากัน ใส่น้ำแข็งครับ แล้วก็ใส่กาแฟลงไปเลยทั้ง 2ช็อต แบบนี้ จากนั้นก็ top โซดาด้านบนครับ แล้วนำ lemon peel ที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ มา twist ให้กลิ่นของเลมอนออกฟุ้งๆในทั่วแก้ว แล้ววางลงไป เลมอน slice อีก 1 ชิ้นเสียบข้างๆ แล้วก็สุดท้ายใบมิ้นท์ครับโปะอย่างนี้เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับม็อกเทลกาแฟจากร้าน Street Corner ร้านก็สวยดีนะ นี่ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ